อันนี้เป็นบึงจระเข้ พาร์คนะครับ อยู่เกษตรวิสัย ครับจังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ เนื้อที่เป็น200 ไร่ประมาณนี้ครับ ใหญ่มากนะครับ จะมีโอกาสแวะมานะครับ บรรยากาศดีมากวันนี้ จะมีโซนตกกุ้งตกปลานะครับ ค่อยแวะมานะครับร้อยเอ็ดเรามีดี มีอะไรดีเยอะแยะนะครับ โซนตกปลาก็จะอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้เป็นโซนอาหารนั่งติดน้ำนะครับ วันนี้พาครอบครัวนะครับพาครอบครัว มาเที่ยวนะครับอีกคนนึงนอนหลับ ส่วนคนนี้ รอกินอย่างเดียวครับคนนี้ รอกิน ยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูอัปเดตเรื่อยๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทานอาหารก่อนนะครับ